อู้ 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 ปลาค่อ มา กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ คือเก่าครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาสูบน้ำจับปลาครับ สิเป็นจั่งใดก็ไปติดตามรับชมกันเลยครับ ตอนนี้น้ำเฮาก็กำลังสิแห้งแล้วพี่น้อง พู้นนะครับ ไพปลา ทีมงานโตเก่งครับพี่น้อง อันนี้รอบที่แล้วเฮาก็ได้สูบคลองนี่ครับ รอบที่แล้วก็ได้ปลาหลายพอสมควรพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาสูบล็อกต่อไปพี่น้อง นี่ครับล็อกนี้ เฮาก็สูบน้ำเข้านาครับ น้ำก็เลยแห้งครับ มีแต่ปลาค่อ ปลาค่อหลายหนองนี่ โอ้ ปลานิล ปลานิล อู้ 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 มีตัวพี่น้อง มีตัว อู้ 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 ปลาค่อ โอ้ ตมลึกครับ ผมให้ผมเก็บแล้วถังหนึ่ง มีตัวไง ลวกจิ้ม
หอยได้คู่นึงเลยพี่ ตัวอย่างใหญ่ โยนเลย
น้อยน้อยน้อยลงมาเลยน้อย น้อยน้อยน้อย
พี่เดือน พี่เดือน ปลาอยู่ข้างหลังมัน
เอ๊ะ
นู้นไปหลังเลยแตก
ไหนโยนมาไหน ฮะ
ข้างหลังก็แตกครับนะ
ใส่
โอ้ตมมันนี่ปลามันตมมันแล้ว
ปลานิลที่นี่มีแต่ตัวใหญ่วะ
อยู่ใต้ล่างครับ
มา ใส่น้ำก่อนนี่ใส่น้ำนี่ไม่
บ่มีหรอก
ใส่น้ำมันดีกว่านี่นะใส่นี่
บ่มี
โอ้ตัวบักใหญ่นึง
ปลาอย่าง
ปลานิล
โยนมาแต่หึง
โยนไปพวกนึงนี่พี่หันไปทางบน
อยู่ใส่แต่เลยแตกเทียนี่
น้ำใส่นี่นะ นู่นนะ นั่นแหละไอ้ช่อนมันเข้าตรงนั้นแหละ
แม่
เอ๊ะ
มาเอาปลาแล้ว แจ๊กโอ้ระวังเราโยนมานี่ไม่เห็น จัก
เห็นไหมไอ้ช่อนนะบ่ได้แล้วปะเอ๊ะ โทรศัพท์ตกน้ำซะบ่
โอ้อยู่ใส่ก็ไม่เห็น
พี่น้อยพี่น้อยถ่าย พี่น้อย
ลงน้ำแล้ว
ถ่ายเลยเดี๋ยวผมจะทำการจับปลาแล้ว
บินขึ้นมา มันกันกระแทกไม่ใช่เหรอ
แม่ก็มาใส่กระสังเลยแม่
เห็นปะ
มา
โอ้ปลาไม่ตัวนี้อ้วน มุดตม
ไปเรื่อยๆเลยนะ
ครับผม
ใส่ว่าปลาไม่ตัวนี้มันก็งับถึงหน้าเสีย
อุน่ะเอฟปลาช่อนนะฮันดอเต่าขาอุน่ะ ไปแล้วเข้าโคแล้ว
เดี๋ยวปลานิ่ก่อน
ปลาช่อนตัวเท่าขา มา
มันมาตายวะ
นั่นนะเอฟ
แตะสะหายไปไหน
มันอยู่เนี่ยเมื่อกี้นี่
แตะสะ
แต่เดียวเนี่ย
แค่ไปเข้าห้องน้ำมั้งพี่แกเอารถผมไปหน่อย
ลองไปนี่
หรือว่าไปกินข้าวก็ไม่รู้
ลองไปนี่ครับไปลักนอน
คอไม่ตัวใหญ่หายไปไหนหมด
อยู่นี่
นั่นน่ะ
ตำอยู่เมื่อกี้นี่
อยู่ในฮิปโป้แหละ
มันลงมาจากนู่นหมดแล้ว
หายไปแล้ว บ่หายหรอ
เอฟน้ำขึ้นมาไหลมาติ๊ก
โอ้ย
ปลาปลานี่ ปลานี่
เอาขั้วสองสามตัว
เฮียโก้ เต็มนะ
เอาไปให้มันนั่นตัวนึง
มันอยู่นี่ล่ะ
ได้เลยครับ
เมื่อกี้เอาขึ้นแล้วครับปลาควา โอ้โลกวัวครับพี่น้อง ถือว่าใหญ่เติบอยู่ครับปลา โอ้ เด้เด้เด้ เอาโยนขึ้นมาโยนขึ้นมา ใส่โลพี่น้องใส่โล เออ เออ สุดยอด
ว่ามันป่าผมอยากเอ้ย
ละผมเหยียบท่อนั่นละ
กำลังตะล่อมตะล่อม
โอ้โอ้โอ้ พอพอ อู้
มันหลุดลงมาบ่
บัวครับ
ฮะ
บัวมันน่าเสียว
มันหลุดมาบ่
บัว
นี่ไหน
เอา
มึงก็ปล่อยมาหันแมน
บ่เมียน
เดี๋ยวมึงจะไปกดลงเหี้ย
บ่เมียน
เออปล่อยมันก่อน มึงยังไม่ยังไงเดี๋ยวก็ไปหมด
อุ้ยอันนี้ใส่ทับตัวแรกเลยเนี่ย
มาใส่ออก
แล้วมันอยู่นั่นแหละ นี่อันนี้อยู่อีกสองตัว
เออ
เอามันขึ้นมาเนาะมันหายใจมันสิขาดใจตายแล้ว โอ้โลกว่าโลกว่า อู้ big size big size สุดยอดครับ คุณ ป่าลอยอยู่ข้างๆหาผู้นึงปล่อยป่าลงไปแล้วโอ้
แล้ว ประมาณนั้น กูได้ปล่อยป่ามาโขกกู
มันเหงาแล้ว มันลอยองค์ลงองค์ลงมันจะมันเหงาเนาะ
หายใจบ่ออกนี่แหละ
โอ้เอฟเสียดายปลาไหลนะเอฟมันอยู่บวกกันหรอเอฟปลาไหลนะ
ไม่ตี
เอาย้อนมาครับ นี่แหละปิ้งก็ตำบักหุ่ง
เร็ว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 ไปแล้วไปแล้วตัวดักแล้วดักแล้วดักแล้ว
โอ้ยไปทางไหนทางขวาแล้ว
ต้มหลายโพดครับ ต้มว่าแม่นต้มแหน่นเต็มต้มหลวม
รวมแต่ดินพี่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 
สาลมแรกว่าเป็นงูพี่น้อยนึกว่างูไง
นั่นนั่นนั่น
มันดูว่าอยู่ข้างในตมอ่ะ
ดีทางล่างมันเหม็น
แม่นข้างล่างมัน
ไปทางไหนทางขวาแล้ว
นี่
เอ้ยอาจารย์
นั่น อยู่ใต้ท่อน่ะ
หมอมันไฟกันเยอะ ไปมาไปมา
ยัง
เอา
ยัง
ยังนี่ ดึกมา โอ้ เออมันก็โยนแห้งเพราะว่ามันก็ตกน้ำตัว ปอบ เนี่ยไส้เนี่ยหลายครับ
เฮ้ย
เนี่ยแหละมัน
ตัวนึงว่าไม่หนีไม่เมฆก็คือไป
บอกครับนี่เลยครับตัว
ไหนมาไหนมา
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวพี่จับปลาช่อนอเมซอน
เต็มทั้งสีพี่
มันต้องกี่หาไปนี่
ยังเลยครับ ท่านได้โกยหาอยู่
ไป
นั่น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  ยุ่งคางพี่มึงนี่ มันไปแล้วนั่นน่ะเห็นน้ำ
ไปแล้ว
นั่นนั่นเห็นทหารคนไหนบ้างน่ะ เห็นว่าน่ะ ได้พี่
กินสักหน่อย
นั่นนั่นอยู่หลังน่ะเฮ้ยเห็นทหารกันนะนั่นเห็นทหารกันนะ
นี่
ลงน้ำปะ
บ่
เอาลงน้ำเนี่ย
เฮ้ยติดสูบครับ
ครับ ยังไงครับ
ใหญ่เติบอยู่เด้อ
สรุปผลงานครับพี่น้อง
ตัวนั้นน่ะ ไม่
ปลาที่เราสูบได้มื้อนี้ครับ
กองตะกองท่อไว้มันไหลไปกับท่อหมดแล้ว
ตัวใหญ่
คลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจ ฝากกดติดตาม สนับสนุนให้กับช่องเชฟกะทะฮ่าง
แบงค์แบงค์
สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ